สวัสดีครับ ผม NOTENAZE นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการใหม่นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Native Token นะครับ หรือ Exchange Token นะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายก่อนนะครับว่า Native Token คืออะไรนะครับ Native Token ก็คือเหรียญประจำแพลตฟอร์มนะครับ ประจำแพลตฟอร์มนั้นๆ เพื่อใช้ในการลดค่าธรรมเนียมนะครับ ส่วนมากก็คือลดค่าธรรมเนียมนี่แหละ เป็นเหรียญที่ Exchange เนี่ยเปิดขายเพื่อใช้นู่นนี่นั่นประจำแพลตฟอร์มเนาะ ทีนี้ การถือเหรียญเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไร เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับ โดยเริ่มที่เหรียญนะครับที่เป็นที่นิยมก็คือ BNB นะครับ BNB เป็นเหรียญประจำแพลตฟอร์ม Binance Smart Chain เอ้ยประจำแพลตฟอร์ม Binance นะครับ เป็นเหรียญที่ใช้ใน Binance Smart Chain ด้วย แล้วก็ใช้ลดค่าธรรมเนียมด้วยนะครับ ที่จริงก็เกือบทุกเหรียญแหละ แล้วก็ใช้ใน Launchpad Launchpool เนาะ เป็นเรียกว่าให้ผลตอบแทนอื่นๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดูคร่าวๆก่อนนะครับ อันนี้คือยกตัวอย่างมาสัก 9 เหรียญนะครับ แต่ยังมีอีกเยอะนะครับ แล้วก็เหรียญ KUB นะครับ เหรียญ KUB ก็เป็น Native Token ของ Exchange ไทยนะครับ แล้วก็เป็นตลาดที่มีความนิยมมากที่สุดในไทยนะครับ ก็คือ Bitkub แล้วก็มีเหรียญ Zipmex Token นะครับ แล้วก็ Zipmex Token ของเว็บ Zipmex นะครับ อันที่ 4 ก็เป็นเหรียญ KuCoin นะครับ เหรียญ KCS แล้วก็ MX ของ MEXC FTT ของ FTX นะครับ แล้วก็มีเหรียญ OKEX แล้วก็หัวปี้ แล้วก็มีเกตนะครับ เหรียญเหล่านี้ส่วนมากจะใช้ในการลดค่าธรรมเนียมนะครับ แต่ว่าก็จะมีผลประโยชน์อื่นๆเนาะ อย่างเช่นที่ผมเคยทำคลิปมาเนี่ยก็มี Launchpool Launchpad อะไรอย่างนี้ใช่ไหมของ BNB เนี่ยมี Launchpool Launchpad นี่แล้วก็มี Zipmex ด้วย Zipmex ก็มี Zip Up Zip Lock Zip Launch แต่ว่าอาจจะไม่คนไทยอาจจะยังไม่ค่อยนิยม แต่ว่าก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เรียกว่าน่าสนใจแล้วก็มีเรียกว่าผลตอบแทนสำหรับ Native Token ค่อนข้างเยอะนะ มีล็อกมี launch ด้วย ทีนี้พอเหรียญ Native Token เนี่ยถูกเปิดขายเนี่ย ช่วงแรกเนี่ยมันไม่ค่อยจะได้รับความนิยม ยกตัวอย่างเช่นเหรียญ BNB BNB เนี่ย เปิดขายมาค่อนข้างนานแล้วนะ อันนี้คือกราฟ BNB เนาะ ช่วงแรกเนี่ยราคาก็ นิ่งๆอยู่นานช่วงเนี้ย ไปได้ไม่เท่าไหร่เนี่ย อย่างช่วง 10 20 30 40อันเนี้ย10 20 30 40 แล้วค่อยมาพุ่งขึ้นช่วงหลังช่วงที่ Binance เนี่ยเปิด chain เป็นของตัวเองก็คือ Binance Smart Chain เป็น chain ที่ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นสักเท่าไหร่หรอก เป็น เรียกว่า ก๊อป Ethereum มา fork Ethereum มา แต่ว่าข้อดีอย่างเดียวเลยก็คือ ค่าธรรมเนียมถูก ค่าแก๊สถูก แล้ว Ethereum เนี่ยค่าแก๊สแพงมาก ถ้าเรา swap ครั้งหนึ่งเนี่ย เรียกว่า หมดเป็นหลักร้อยหลักพันเลยก็มี มันเลยทำให้ มันได้รับความนิยมน้อย แล้วพอ Binance เนี่ยมาเปิด chain เป็นของตัวเอง ก็คือ Binance Smart Chain เนี่ย แล้วก็มี Pancake ใช่ไหม Pancake เนี่ยได้รับความนิยมอย่างมาก แล้วก็มีเงินล็อกอยู่ในนั้นเนี่ยค่อนข้างเยอะ ทำให้มันอยู่ดีๆ มันก็บูมขึ้นมา อยู่ดีๆ Binance Smart Chain ก็ได้รับความนิยม ทุกคนก็ย้ายเงินมาที่ Binance Smart Chain ค่อนข้างเยอะ พอทีนี้ Binance เปิด chain ของตัวเองละ Exchange อื่นๆ ก็เลยเห็น Binance Smart Chain ก็เลยอยากเหมือนอยากทำตามอ่ะ เพราะว่า เราก็อยากจะได้ ลูกค้าเนาะอยากให้ลูกค้ามาอยู่ที่ แพลตฟอร์มของตัวเองเนาะ อย่างเช่นครับ เหรียญครับก็คือเป็น native token ของ Bitkub Bitkub ก็มี chain ของตัวเองเหมือนกันก็คือ Bitkub Chain ซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาก็ ขึ้นมา นิดนึง ได้เปิดขายตอนช่วงแรกได้เปิดขายในราคา 30 บาท แล้วก็มี AirDrop นิดหน่อยประมาณ 1% ใช่ไหม แล้วราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ 71 บาท ก็ขึ้นมา 1x อ่ะ ประมาณ 1x กว่าๆแต่ว่าในอนาคตมันยังไปได้อีก เพราะว่าอะไร เพราะว่า คนที่ไปใช้ Binance Smart Chain เนี่ย ที่เป็นคนไทยเนี่ย ค่อนข้างเยอะมาก หาก Bitkub Chain สามารถดึงคนไทยที่ไปใช้ที่ chain นอกเนี่ย กลับมาที่ไทยได้เนี่ย หรือว่ามาใช้ที่งานที่ไทยด้วยเนี่ย จะทำให้ มันจะได้รับความนิยมอย่างมาก ตอนนี้ก็มีเกมใช่ไหมมีเกมเปิด ซึ่งคนก็เล่นเยอะมากนะ แล้วก็ทำให้มี เรียกว่า transaction เนี่ยติดขัด ช้าบ้างในช่วงที่คนใช้งานเยอะ ก็เป็นข้อบ่งบอกว่ามันกำลังมีการเริ่มการใช้งานขึ้น และในอนาคตเนี่ยอาจจะได้รับความนิยม ตอนนี้มันอาจจะยัง อาจจะยังใหม่อยู่ แต่ว่าในอนาคตเนี่ย คนจะเข้าถึงมันมากขึ้น แล้วก็มีwallet ที่ใช้งานค่อนข้างง่ายก็คือ Bitkub Next Bitkub Next ก็คือใช้เบอร์โทรเนาะ ทำให้ง่ายต่อผู้ใช้งานมันไม่เหมือน chain อื่น Ethereum อะไรเงี้ย ต้องมา ใช้ MetaMask อะไรงี้ใช่ไหมเออ ต้องมาลงเก็บ seed เปลี่ยน chain อีก ต้องมาเปลี่ยน chain ให้เป็นอะไรมันทำให้ มันยากต่อการใช้งาน ทำให้แพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ย ก็เริ่มที่จะอยากมี chain เป็นของตัวเอง แต่ว่าตอนนี้ก็ กำลังเริ่มเพิ่งเริ่มต้น อย่างเช่นOKEX ก็มี chain Huobi ก็มี chain KuCoin ก็กำลังจะมี chain แล้วเราจะมาดู กราฟเหรียญ นี่คือกราฟเหรียญตัวอย่างเหรียญNative Token ที่ผม ยกตัวอย่างมาสัก 3 ตัวเนาะ มี BNB เหรียญ KUB MX แล้วก็ Bitcoin Ethereum เราจะใช้ Bitcoin กับ Ethereum เนี่ยเป็นตัว วัด เหรียญที่เราจะถือเนี่ย อย่างน้อยนะ มันควรที่จะทำกำไรได้เท่ากับ Bitcoin หรือกับ Ethereum เป็นอย่างน้อยใช่ไหม เพราะว่าเหรียญที่มี Market Cap มากที่สุดคือ Bitcoin อันดับ 2 ก็ Ethereum เดี๋ยวเรามาดูกราฟ Bitcoin ที่นี้ Bitcoin เนี่ย ถ้าเราดูจาก ช่วง หลายปีที่แล้วที่มัน all time high ที่ 20,000 ใช่ไหม ตอนนี้มันก็ราคา 59,000 แล้วก็ขึ้นไปจนถึง 60,000 67,000 ใช่ไหม67,000 ช่วงนี้ แปลว่าผลตอบแทนมันเนี่ยจาก 20,000 ขึ้นมา 60,000 เนี่ย มันคือ 200%แปลว่าเหรียญอื่นๆเนี่ย มันควรที่จะทำ เรียกว่ากำไรอะ มากกว่าหรือเท่ากับ Bitcoin อันนี้เราก็มาดูเหรียญที่เป็น Native Token สีส้มๆก็จะเป็น BNB สีชมพูเป็น Ethereum เนาะ Bitcoin เป็นสีเขียว อันนี้ 2 ตัวนี้ที่โดดมาก็คือ เหรียญ KUB แล้วก็เหรียญ MX เนี่ยขึ้นมาจนถึงเหรียญ KUB ขึ้นไปจนถึง 250 เพราะว่ามันจะมี ช่วงที่มันขึ้นไปถึง 99 บาทใช่ไหม เออวันนั้นขึ้นไปถึง 99 บาท อันนี้ก็แสดง กราฟก็สามารถแสดง ผลได้ว่า มันให้ผลตอบแทนค่อนข้างดี แล้วก็เป็นไปตามตลาด เราจะเห็นสีเขียวก็คือ Bitcoin Bitcoin ขึ้น เหรียญพวกนี้ก็ขึ้นไปด้วย แล้วก็ สามารถทำกำไรได้มากกว่าการถือ Bitcoin เนาะ เหรียญที่เราจะถือยาวเนี่ย เราต้องมาเช็คก่อนว่า เมื่อเทียบกับ Bitcoin แล้ว เมื่อเทียบกับการถือ Bitcoin แล้ว เหรียญนั้นเนี่ยให้ผลตอบแทนเป็นยังไง แล้วถามว่าเอ้ยแล้วเหรียญไหนที่มันไม่ดี เดี๋ยวจะ ยกตัวอย่าง เดี๋ยวเอา Ethereum ออก XRP XRP อันนี้คือ XRP อันนี้คือ Bitcoin เรามาดู2เหรียญ ถ้าเราดูกราฟ1ปีก็ได้ ดูแค่2เหรียญก่อน อันนี้คือ Bitcoin เนี่ย ขึ้นไป 250% ใช่ไหม เมื่อเทียบกับอันนี้คือกราฟ1ปี อันนี้วันที่ 17 November 17 พฤศจิกาปี 2022 ราคา Bitcoin อยู่ที่ 17,000 ใช่ไหม แล้วทีนี้วันที่ 14 April เมษา 2021 Bitcoin ขึ้นมา 250% ก็คือราคา 62,000 เนาะ 62,000 63,000 ช่วงนี้ แต่ดูราคา XRP เนี่ย ขึ้นมา 71% ใช่ไหม แต่ Bitcoin ขึ้นมา 259% แปลว่า Bitcoin ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าเมื่อเทียบกับการถือระยะยาว ทีนี้ Bitcoin ทำ all time high ใหม่ใช่ไหม เหรียญ XRP ก็ยังอยู่ที่เดิมอ่ะ ขึ้นมา 2% เห็นไหม เมื่อนับจาก เรียกว่าใกล้ๆกับ all time high ครั้งที่แล้ว อันนี้คือเหรียญที่ไม่ดีเหมาะที่ ไม่เหมาะสมที่จะถือยาวเนาะ อันนี้ก็คือตัวอย่าง แล้วถามว่า Ethereum นี่ก็คือ Bitcoin กับ Ethereum Ethereum เนี่ยขึ้นมาถึง 800% เมื่อเทียบกับ กราฟ 1 ปีนะ เห็นไหม Bitcoin ขึ้นมาประมาณ 200 250 อย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่า Ethereum เนี่ยขึ้นมาจนถึง 800% เห็นไหม อันนี้ก็คือขนาด Ethereum เป็นเหรียญอันดับ 2 นะ ที่มี Market Cap อันดับ 2 แต่ก็สามารถพุ่งได้จนถึง 800% อันนี้เป็นกราฟเหรียญ Native ที่ผมเลือกมาเนาะดังนั้นเนี่ย พอเราจะถือเหรียญที่มันถือยาวเนี่ยเราต้องมาเช็คก่อนว่าการถือ Bitcoin หรือว่าการถือเหรียญนั้นๆเนี่ย อันไหนมันจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า ถ้าเราจะถือ เหรียญที่ให้ผลตอบแทนแย่เมื่อเทียบกับ Bitcoin อ่ะ เราควรถือ Bitcoin ดีกว่าไหมถูกไหม แต่ว่าถ้า XRP เนี่ย เฮ้ยมันก็ขึ้นนะแต่ว่ามันขึ้นไม่เท่ามันอาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงถ้าเราเล่นสั้น เราอาจเทรดบ่อยซื้อขายเราไม่ได้ถือยาวเนี่ย มันก็อาจจะได้กำไรเหมือนกันแหละ แต่ว่าถ้าเป็นสายถือยาวเนี่ยเราต้องเอามาเทียบกับ Bitcoin ว่ามันให้ผลตอบแทนเนี่ยเป็นยังไง แล้วอันนี้ก็คือเหรียญ Native Token เนี่ย ค่อนข้างให้ผลตอบแทนที่ โอเค คือตลาดขึ้นมันก็ขึ้น ตลาดลงมันก็ลงโอเคใช่ไหมตลาดแล้วก็ ยังมีผลตอบแทนอื่นๆอีก Zipmex ก็มี Ziplock Ziploan อะไรอีก ZipUp อีกเห็นไหมมีเยอะ Bitkub ก็มีการล็อกเนี่ยก็มีการล็อก ก็ได้ 5% อันนี้มา 5% เนี่ย ก็คือเมื่อเทียบกับราคา เหรียญ KUB 70 บาทนะแต่ถ้าเทียบกับตอนที่ เหรียญ KUB 30เนี่ยสมมติว่าเราซื้อเหรียญ KUB ที่ราคา30เนี่ยไอ้ตรงนี้ก็จะประมาณ 11-12% เลย อันนี้ก็ล็อก1ปีเห็นไหมมีล็อก1ปีก็เทียบแบบ 10% แต่ถ้าเหรียญ KUB เราซื้อเหรียญ KUB ตอนที่30 บาทก็จะประมาณ 20% เลย20กว่าเปอร์เซ็นต์ มันก็ถือว่าให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีนะ เพราะว่าอะไรสมมติว่าเราซื้อเหรียญ KUB เนี่ย เราซื้อที่30 บาทนะแล้วตอนร่วง12 บาทเราก็ไม่ขายใช่ไหมเราถือไว้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยราคา70 บาทเนี่ยเราขายเราก็ได้กำไร 100% ถูกไหม แล้วก็ถ้าเราเอามาล็อกเนี่ยเราก็ยัง ได้เหรียญ Bitcoin อีก หรือว่าเหรียญ USDT อีก ส่วนเหรียญ Zipmex Token ก็ถ้าเราซื้อตอนที่มันเปิดเห็นไหมก็ราคา 5 6 7 บาทประมาณเนี้ยช่วงนี้ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่60 บาท แล้วก็ยังสามารถเอาไปล็อกได้ ไป ล็อกใน ZipLaunch ได้อีก ทำให้เราได้ผลตอบแทนเนี่ย จากการถือเนี่ยด้วย อันนี้ก็คือ มาอธิบายถึงเหรียญ Native Token เนาะเพื่อที่เราจะได้ ถือยาวเหรียญที่เหมาะสำหรับถือยาวอันนี้ก็เป็นกลุ่มเหรียญประเภทNative Token ถามว่าเอ้ยแล้วมัน เหรียญไหนมันดีเนาะ ผมก็ ชอบเหรียญ KUB นะ เพราะว่า เพิ่งเปิดเหรียญเนี่ยเพิ่งเปิดมาไม่นาน chain ก็เพิ่งเปิดมาไม่นาน แล้วก็ยังจะมี เรียกว่า DApp อื่นๆเข้ามาใน chain อีก ตอนนี้ก็มี Morning Moon Village ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มี Pancake เรายังไม่มีเว็บDEX ที่ ทำหน้าที่เหมือน Pancake แล้วก็ได้รับความนิยมเนาะ คือตอนนี้มันก็มีแหละ มันมีตุ๊กตุ๊กใช่ไหมเออ ตุ๊กตุ๊กก็มาเปิด แล้วก็มี Exchange อะไร Wonder มีนู่นมีนั่น แต่ว่ายังไม่ได้รับที่นิยม แต่ว่าในอนาคตเนี่ย มันต้องมี เว็บที่ได้รับความนิยม เหมือนกับ Pancake บน Bitkub Chain แล้วก็ Bitkub ก็สนับสนุน Bitkub Chain ก็เขาก็พัฒนาต่อเนื่องเนาะ ช่วงที่ Morning Moon Village มี transaction เยอะเขาก็ มีการปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์อะไรเขาประมาณนี้ เหรียญก็ราคาเพิ่งขึ้นมาแค่100%มันยังไปได้อีก ถ้าเราเทียบกับการถือในระยะยาวแบบเป็นปีนะ อันนี้ก็มีโปรเจกต์ล็อกใช่ไหมเออล็อกพอจบล็อกแพ็กเกจนี้ปุ๊บเขาก็จะมีแพ็กเกจอื่นมา เราก็เอาเหรียญไปล็อกไว้ก่อนก็ได้ เออเมื่อเทียบกับการถือยาวเนี่ย มันก็ให้ผลตอบแทน อาจจะไม่ได้แบบพุ่งแบบ เฮ้ย 10x 100x เหมือนเหรียญสายซิ่งนะ แต่ว่าอันนี้ก็เราต้องกระจายพอร์ตถือเหรียญหลาย ๆ ประเภทเนาะ ถ้าเราเล่นแต่เหรียญกาวเนี่ย มันก็ บางทีถ้ามันไม่พุ่งอ่ะ เออ ถ้ามันร่วงเราก็เจ็บหนักอย่างนี้ เราควรที่จะกระจายการลงทุน เพื่อที่เราจะได้ มีผลตอบแทนที่ยั่งยืนเนาะ อันนี้ก็จะมา อธิบายถึง เหรียญ Native Token ซึ่งผมมองว่าการถือเหรียญแบบระยะยาวเนี่ย ค่อนข้างให้ผลตอบแทนที่ ถือว่าเหมาะสมแล้วกัน อาจจะไม่ได้พุ่งแรงมาก อาจจะไม่ได้ซิ่งมาก แต่ว่า เหมือนได้เรื่อยๆอ่ะเออราคาต่อให้ราคาไม่ขึ้นก็จริง แต่เราก็ได้ ผลตอบแทนจากด้านอื่นเนาะ สำหรับวันนี้ หัวข้อ Native Token ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างนะ เพราะว่า ค่อนข้างอายกล้องนะครับ แล้วก็ใครมีคำแนะนำสามารถเม้นไว้ด้านล่างได้นะครับ หรือว่าสงสัยอะไรก็เม้นไว้ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะ อันนี้ แค่ยกตัวอย่างนะ ไม่ใช่แบบเอ้ยไปซื้อตาม ผมไม่ได้ถือเหรียญพวกนี้นะผมไม่ได้ถือทุกเหรียญนะ ผมแค่เอายกตัวอย่างมาให้ดูให้มันดูเยอะๆเฉยๆ แต่ว่า เหรียญที่มีก็มีแค่ เหรียญ KUB แล้วก็ BNB สำหรับใครที่สนใจเหรียญอื่นๆ ก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ หากใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ฟังจนจบ บ๊ายบาย